เอาใส่ อุ้ยเอาควักควักควัก เดี๋ยวแม่งแข้งเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ของแซ่บมื้อนี้
ที่เด็ดเลยครับที่เด็ด
เอา ว่าเขาไม่ได้ขวดใส่น้ำมันบ่
บ่ครับขอที่น้ำเลยครับ
ขวดใส่น้ำเนี่ย
ครับแต่ก็ไปตำ
กินกินมันสิบ่ออกเบิดบ่
บ่ครับบ่เบิดครับ
สุดยอดสุดยอดคือ
เอาใส่อัน
คือสิหอมหวนๆเลยเนาะครับเขาตุ้ยลงไปเนาะ
ครับผมแม่นครับถ้าเขาใส่น้ำมันมันจะเป็นการทอดครับ
แม่นบ่
ครับผม
อันนี้ขวดน้ำ
แม่นครับกวน้ำครับ
เอาไปตำแจ่วแจ่วแม่งแข้งมื้อนี้
เจียว
เอายั่วเขายั่วเขา เมนูนำเสนอเมนูหยังมื้อนี้
เอ่อเจียวแมงยังข้างครับ
แจ่วแม่งแจ่วแม่งแข้งบ่แม่นบ่
แมงยังข้างครับ
แม่งเยียงคางไปแดงมันได้ใส่ไปแดงมันได้ใส่
เดี๋ยวภาษาไทย โอ้ยมัน
มันหายากเด้แม่งแข้งนี่
บังเอิญมันบินมากครับมันบินมากก็เลย
มันมันบินมา
ได้กินครับ
ได้กินหอมหอมหอม
กินมันเป็น
เป็นเป็นน้องของแมงดาได้บ่ แมงแข้งนี่
แมงดานี่น่าจะเป็นหน้าครับเป็นหน้า
เป็นหน้าเป็นหน้าของแมงแข้งแต่ว่ากับหอมเหมือนกันเอาหอมคนละแบบมา
แม่นครับผม หอมเหมือนกันหอมคนละแบบครับ หอมหอมคนละแบบ
พร้อมแล้วก็มา
สัวพี่น้อง
ก็ได้หน่อยแต่ว่า
นี่แหละครับผม
ได้หน่อยเข้มๆเนาะเนาะ
ครับผม
เอาตำตำตำได้ที่ทาเบิ้ง
มาแล้วครับผม กินเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง
กินมากเลยได้กินมากแล้ว
กินมาแล้วครับผม
สุดยอดดีดีวะ เดี๋ยวแมงแข้งโดนๆได้กินทีนึงของหายากเธอเป็นของหายากอยู่เด้
แม่นครับของหายาก
คันบ่ดวงบ่ดีนี่บ่พอมันเด้
มันเป็นหายากจังหน่อยก็จะเป็นสัตว์สงวนครับจังหน่อยหนึ่ง
สัตว์ สัตว์สงวนคันของหายากนี่ขึ้นบัญชีเลยเป็นสัตว์สงวน
สัตว์สงวน คันของหายากนี่เป็นบัญชีอย่างเดียวสัตว์สงวนนี่ครับผม
เรียบร้อย
คืออะไรครับผมกับกีปอมตัวนี้กีปอมก็เริ่มแล้ว
เออ ที่ปลอมกับ
สงวนไว้แล้วครับ
สงวนคือกัน
ครับผม
เรียบร้อยบ่กล้าบ่กล้ากินเลยเฮาก็ได้เนาะ
บ่กล้ากินครับ
บ่กล้ากินเลย นัวเขาโอ้หอมหอมหอมถึงกินแล้วถึงกินแล้ว
ฝากน้ำมันก่อน
สีสันก็ธรรมดาธรรมดาเนาะเฮาเฮาเน้นเฮาเน้นกินเนาะ
แสนธรรมดาครับ เน้นกินกับรสชาติครับ
เอาขั้นตอนต่อไปเข้าสู่การ
ขั้นตอนต่อไปเป็น การปรุงรสครับผม
การปรุง การปรุงรส
การปรุงรสเราเน้นนะครับ
เน้นยัง
เน้นครับผม
ที่ปลารส
เสริมรสชาติด้วยทิพรสนะครับผม
โอ้ยกล้องก็ได้ แล้วก็ยังอีก
แล้วก็ผงนัวครับผมผงนัว
ผงนัวผงนัวคือเรา
ครับผมผงนัวที่เรา
ซื้อ ห่อละสามสิบบาทก็ได้เมื่อได้เมื่อ
วันละสามสิบบาทได้สองวันครับผมได้สองวัน
ได้สองบาท โอ้ย อะไรน้ำปลาร้าตา
น้ำปลาร้า ตาแม่เลี้ยงครับ
ตาแม่เหรียญ
ครับ
แต่ว่าขาดขาดแล้วบ่ได้อีหลี
ขาดเหล้าอะไรครับ
เออแม่เหรียญนี่ขาดแล้วขาดแล้วบ่ได้ใส่ยังกระแสบ
ตวงเข้าไปครับ หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนเก้าอี้มันเป็นช้อนโตเนาะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเอาใส่ลงไป
หนึ่งช้อน
น้ำปลาใส่นิดนึง
ปึ๊บ ปึ๊บพอ
ท่านผู้ชม
อันนี้ผงนัวครับ
ท่านผู้ชมนี่ก็หลายคือเก่าไอ้ผงนัวก็ใส่หลายแท้เอาละเอาละละพอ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 
ไก่ป่ะ ผงนัวปึ๊บ พอ เก็บไว้แล้ว
โอ้แต่ย่านนี่เว้ยใส่ก็ได้เอา ยัวยัวยัวจักหน่อย
นิดนึงนะครับ
ใส่ใส่บ่หอมป้อมหอมป้อมใส่บ่นี่หอมป้อมใส่บ่
หอมปอมใส่บ่ด็อกเตอร์
มันสิบ่ตัดกินบ่วะ
หอมปอมใส่บ่
บ่ใส่เนาะบ่ใส่เนาะ
บ่ใส่หอมเนาะ บ่ใส่ครับบ่ใส่บ่ใส่
เบิ่งทรงแล้วเบิ่งทรงแล้วเป็นตะโพดแม่เรียนเถอะวะ
บ่ปันใดครับบ่ บ่บ่ปันใด
ถือกินมาหอดตำดังตึมตึมเลยเนาะ
ครับผม
สุดยอดสุดยอดเอาเอา
เดี๋ยวลองชิมบ้างครับผม
เอาเอาซิมซิมจังบาทนี่ เอาเสร็จเนาะบัดนี้เนาะเมนูง่ายๆเมนูง่ายๆ
เรียบร้อยครับ เมนูง่ายๆครับ
กินกับข้าวลวกผัก
จากสัตว์ กับ จากสัตว์พื้นบ้านนะครับสัตว์พื้นบ้านนี่ครับผม
เออ เอามาเฮ็ดเป็นแนวกินได้
ครับผม
สุดยอดอีหลี
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องนี้นะครับเด้อช่องกับข้าวแสนธรรมดาที่บ้านฉันนะครับ
เออช่องช่องยัง จัดไปเออให้ก็ให้ให้
จัดไปใหญ่เสียครับ
ให้กำลังใจกันแน่
ให้กำลังใจกันแน่ครับผม
เออเฮ็ดแนวกินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
บ้านๆครับผมอยู่ตรงไหนตรงหน้านะครับบ่ได้มีอย่างไรนะครับ
เออ บ่ได้มีหยังหลายมีหยังก็กินไปเฮ็ดไป
มีอย่างไรกินไปนะครับ
โอเคเอาตัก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 
ปึ๊บป๊ด้
จวดโอึ ยตำนี้กับลวกผักกันแล้วแล้ว
ครับผมแล้วๆครับ
ยามเที่ยงๆเนาะเอาตำนี้ละเนาะ
ครับผม